<laughs> เกรียนจัด จะถึงปั๊มไหมเนี่ย ตีวงตีวงไอ้เหี้ยตีวง <laughs> ลงครับผม
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย พี่ไม่ค่อยชอบปั๊มไอซีโร่นี่เลยว่ะ
เฮ้ยตกใจเลย เฮ้ยลุงลุงลองไฟลุงลองไฟ ปั๊มระเบิด
สภาพ
ไม่เป็นไรนี่กูไม่ค่อยชอบปั๊มไอเนี้ยกูจะไม่เลยในตาซีโร่เนี่ยเห็นไอ้ตรงใกล้ๆโรงพยาบาลปะ
แล้วคนเป็นอะไรไหมไม่เป็นแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แค่ดึงแค่ดึงหัวจ่ายลงมาแม่งล้มทุกตู้ทุกรอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมให้ครับลุง
ไอ้เหี้ย แล้วกูขับไปไงเนี่ย
รถยังไม่พังมั่ง
ไอ้เหี้ยหัวจ่ายก็หลุดแล้วอ่ะแค่อยู่หัวจ่ายแล้วอ่ะ
<laughs> โอ้โหจะปวด
มันหมดเกลี้ยงด้วยไอ้เหี้ย จะดึงหัวใจลงตู้ก็ล้มแล้ว
เดี๋ยวผมเติมให้ผมเติมให้
แม่งไม่ต่างกับปั๊มตรงสอนอเลยไอ้ตรงนี้เลยโรงพยาบาลเลย ปั๊มหาในตู้แม่งไม่ดี
<laughs> โคตรปวดอะ
เออสองรอบแล้วเนี่ยไอ้แค่ตรงตรงโรงพยาบาลแม่งก็เป็น ปั๊มยี่ห้อเดียวกันเลย หยิบหัวจ่ายทีตู้แม่งล้มแล้ว
เอาซะสะดุ้งเลยเมื่อกี้
นี่ไม่ไม่มีใครจอดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่แทงเอ้ยถังน้ำมันมันเล็กนิดเดียวเองนี่ลุงใช่ไหมได้สี่สิบกว่าลิตรเอง
อ่าใช่ใช่
โอเคเรียบร้อยครับ Let's go
เป็นต้องขึ้นรถก่อนอ่ะงานน้ำมันไม่มา
อ๋อเออว่ะ เอ้า ลุง มันยังแดงอยู่เลยอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ มันมันมันแดงอยู่เลยอ่ะ แต่อีกรอบ
ไปเพ่งตาผิด เพ่งตาผิดครับ ไปเพ่งเฟอร์รี่ป่ะแป๊บนึงนะไปดูให้
เอ้าเหรอ
เออแดงเสือกเลย
เออลุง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 ผมว่าตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยลุงลุง
ชีวิตเติมเองอ่ะอืม มึงดูดิตู้เอียงอย่างเงี้ยเห็นปะ
ตู้เอียง
เห็นไหม
ลุงตู้เอียง
มันไปไม่ได้แล้วใช่มันไปไม่
เออ เฮ้ยเอาตัวนี้แทนตัวนี้
ระเบิดไหมเอ้ยไปล้มอุ้ยเฮ้ยเกือบระเบิด
อุ้ย
กูบอกแล้วมันไม่ดีจริงๆไอ้ตู้พวกเนี้ย กูใช้ความพยายามแล้วกันนะ
อุ้ยดึงดึงดึงหัวใจทีตู้แม่งล้ม อุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้กูว่าแล้ว
ปั๊มไหนอะปั๊มไหนอะ
มีใครเป็นไรหรือเปล่านะ
ปั๊ม
ปั๊มระเบิด
ปั๊มทางออก
น่ากลัวว่ะ
ลุง
ทำไงดีอะ
อ๋อตกใจนึกว่าปั๊มระเบิด
เนี่ย
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเผื่อแบบโอยโอยก็จะได้ไปช่วย
อยู่ตรงปั๊มทางออกเกตโอเชียนเลยครับ
เอาเอาเอาอันนี้ดิ ซื้อซื้อถังน้ำมันอ่ะซื้อถังน้ำมันเติมมันก็ได้นี่ถ้าปั๊มมันเอียง
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
เฮียกูบอกแล้วตู้นี้น่ากลัวจริงอ่ะ
อุ้ย สองสามตู้แล้ว
แล้วให้ช่างเมาไปลากด้วย
ตู้ในเบิดตู้ในระเบิดเฉยเลย
นั่นน่ะดิ
ปั๊มไม่ใช่นี่นะหมายซีโร่
ช่างหรือผู้ก่อการร้ายวะเนี่ย ถ้าจะระเบิดขนาดนั้น
ลุงเดี๋ยวผมว่าเราเติมแบบครึ่งถังแล้วเราไปดีกว่า
เออเติมแค่สี่สิบเนี่ย
จริงต้องลากรถแบบว่ารถที่ไม่ได้ขับแล้วนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่คิดว่าจะมาเจ็บ
แม่งเลย
แบบนี้ ไอ้เหี้ยแค่หยิบหัวจ่ายก็ชิบหาย
ปั๊มไม่มีคุณภาพ
โคตรเบอร์ โอ้โหเอ้ยอย่าอย่าเติมปั๊มนี้เลยครับเชื่อผมดิอย่าเติมเลย หยิบหัวจ่ายก็หยิบหัวจ่ายก็ระเบิดแล้วครับอย่าเลย
ผมว่าเขาน่าจะเทสด้วย โอเค
ดูดิดูจากดูจากตู้เราก็รู้แล้ว
ไอเจเดนมันทันไหมนะคนเดียวนะ
ขึ้นขึ้นไหม
อยู่แล้ว
ทันทัน
ขึ้นขึ้นขึ้นไป เฮ้ยไม่ขึ้นอีกแล้ว เป็นอะไรวะ ว่าต้องเอารถลงก่อนวะแล้วกูไม่ถึงแล้วนะมาหมดแล้วไปเลยไปเลย
เฮ้ยลุงลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังเดี๋ยวซื้อถังเอาเดี๋ยวซื้อถัง
เออลองซื้อถังดิ ระเบิดเลยหยิบหัวใจหยิบหัวใจดีๆนะ
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยหงายหลังเลย
เออมีเรื่องใหม่เข้ามามีใครว่างไหม
มีอะไรครับ
บอกให้หยิบหัวใจดี
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับคุณทอยอ่ะ ผมอยากคุยกัน
คุกก็ทรมาน
นิดหน่อยว่าเราจะรับงานนี้ไหม
โอเคครับ
ได้ได้ได้ข้ามข้ามก่อน
นี่ลุงได้ลุงลุงลุงได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไอ้เหี้ย
สามารถเล่าให้ฟังในวอลได้ไม่มีปัญหา
ได้ช็อตแล้วไอ้เหี้ย
แค่แค่ขอแค่ว่าทุกคนทุกคนเข้าวอลไหมหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยเล่าครับเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่า
เอาวันนี้กัน อ๋อคุณรูโดนแทง
เกิดแม่งไปเติมเข้า
มีอะไรครับเอาอยู่ไหนกันนะอยู่บ้านแล้วออกมาจากโรงพยาบาลแล้วอยู่ที่บาร์แล้ว
เพิ่งลงเพิ่งลงมาเลย
กับเพกอยู่ที่บาร์เลยคุณรูเนี่ยโดนแทงไปเนี่ย
โอเคแป๊บนึง
ผมเติมไงอ่ะ
ลองจิ้มสั่งให้พี่เติมบอกเลยพี่ขึ้นรถด้วย เติมให้ ซื้อสั่งมาเดี๋ยวสั่งคืน ไม่งั้นแม่งก็ไม่ได้แน่นอน สงสัย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วยครับ
โคตรห่วยเลยครับโคตรห่วยเลยระเบิดรัวๆเลยอ่ะปั๊มอ่ะ
มีใครเราได้ไปเจ็บเปล่าเนี่ย
ไม่มีนะมีแต่รถนะ
ไม่มีนะ
เสียหายใช่ครับ
เดี๋ยวผมเรียกดาวเดี๋ยวผมเรียกรถนั้นมาก่อนรถดับเพลิงมาก่อน
เชนเชนมาจัดเพลงให้หน่อย
ใช่เป็นเจ้าของนะเห็นว่ามีสองสาขาก็แย่สองสาขาเนี่ยครับเนี่ย
เลยลุงเติมน้ำมัน
ห่วยแตกอ่ะ
แล้วรถโทรทักแบบว่าเยินหมดเลยดูดิ
โอ้แม่งสุดยอดจะขับได้ไหมเนี่ย โอ้โคตรโหด
กี่ตู้ลุงสี่ตู้
เชนเชน
เปิดไม่ได้ด้วย
มามาวันนี้แป๊บ
ไอ้มันเติมได้จริงไหมเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย
เติมได้ดิ
อ๋อ เดี๋ยวเราเติมผิดจุด เติม สามสิบ เอาแค่ขับตรงนี้
ใช่มันได้แค่สามสิบลิตรครับลุง
อ่าได้ได้เยอะกว่านั้นน่ะ เมื่อกี้พี่ดูได้เยอะกว่า
ปวดหัวเลยแม่งเอ้ย ผู้มากับไฟ
กระเด็น
แม่งเอ้ย หัวโยกแล้วหัวโยกอีกไอ้เหี้ย
เออ เจออะไรเนี่ยกู
เราไปประท้วงเดี๋ยวลุงไอ้ไอ้เจ้าของปั๊มเนี่ย
เปลี่ยนปั๊มเลย
แม่ง
แค่สองสาขาเลยนะสาขานั้นจะไม่คิดจะแวะระเบิดปั๊มปั๊มปั๊ม
หัวจะปวดเลย
เดี๋ยวพี่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปกัน
ไปลงไป ไอ้เชี่ยกระจกแตกวะเนี่ยไอสัตว์ชัดเลย
โคตรพลาดเลยแวะปั๊มนี้
โอ้ลุงไม่เติมน้ำมันมา
พลาดจัดเลยแวะปั๊มเนี้ย กูสัญญาเลยนะมันกูบอกกูจะไม่แวะปั๊มซีโร่แล้ว
เอ้ย ผมว่าจะต้องเอาลาเฟอร์ไปซ่อมเลยนะ โดนแรงระเบิด
บันบันบันนี่มันก่อนตอนนี้เหลือแค่บันนี่คนเดียวเนี่ย
นี่ในกำลังไปเลย
เออเขารอบันนี่คนเดียวเนี่ย
อยากรีบไปนะแต่ว่า เขาไม่ระเบิดรัวๆเลย ไม่งั้นคงจะถึงนานแล้ว